วันนี้นะคะเอจะมาทำถั่วหมักเอนไซม์ค่ะ ถั่วหมักเอนไซม์นะคะก็จะเป็นอาหารย่อยง่าย ได้สารอาหารที่มีคุณค่าสูงนะคะ มีโปรตีนเทียบเท่าอกไก่ ต้องบอกว่าเป็นอาหารคลีนที่มีประโยชน์มากๆเลย ถั่วที่จะมาทำเป็นถั่วหมักเอนไซม์3ตัวด้วยกันค่ะ นั่นก็คือถั่วเหลืองนะคะที่มีการแช่หมักค้างคืนแล้วก็ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ มีลูกเดือยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสุดยอดของธัญพืช ถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ ที่มีการแช่น้ำแล้วก็ผ่านการต้มแล้วก็ทิ้งไว้ให้หมาดเรียบร้อยแล้ว เชื้อราค่ะ รานี้เป็นราที่มีประโยชน์ ใช้ในกระบวนการหมักอาหาร ให้เกิดเอนไซม์ที่มีประโยชน์นะคะ นั่นก็ชื่อว่า Rhizopus oligosporus นั่นเองนะคะ สัดส่วนของของที่เราจะมาทำกระบวนการหมักนะคะ ก็จะประกอบด้วยถั่วเหลืองที่แช่น้ำแล้ว เมื่อขยายออกมามีน้ำหนักก็เป็น 2 กิโลกรัมค่ะ ลูกเดือยนะคะ แช่น้ำแล้ว 1 กิโลกรัมค่ะ ถั่วเขียวเราะเปลือกนะคะ อีก 1 กิโลกรัม 1 กิโลกรัมต่อ เชื้อไรโซปัสเนี่ย 1 กรัมด้วยกัน เพราะฉะนั้น 4 กิโลกรัมเราใช้ 4 กรัม เรามาชั่งตวงกันก่อนค่ะ คลุกเชื้อค่ะ ให้เข้ากันกับปริมาณถั่ว นะคะ สัดส่วนของถั่วเหลืองเราจะใช้มากหน่อยนะคะ ในส่วนที่เป็นธัญพืชหรือถั่วชนิดอื่น เราจะใช้ในปริมาณที่ น้อยลงกว่ากัน เมื่อคลุกเคล้าเชื้อให้เข้ากันแล้วค่ะ เราก็จะมานำใส่บรรจุถุงพลาสติกนะคะ ที่มีการเจาะรู เราต้องการ ปริมาณของน้ำหนักถั่วนี้ 1 ขีดครึ่งค่ะ หรือ 150 กรัมนั่นเอง เป๊ะนะคะ เราก็แพ็คบรรจุทิ้งไว้ประมาณ 2 วันหรือ 48 ชั่วโมง เราก็จะได้ถั่วหมักเอนไซม์ที่มีประโยชน์มีคุณค่าทางอาหารสูงนั่นเองค่ะ